สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสะ ภินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตะโฆระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะภิยุชฌิตะสัพพรัตติง โฆรัมปะนาละวะกะมักขะมะทัฏฐยักขัง ขันตีสุทันตวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริง คชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวะคิจักกะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ อุกขิตตะขัคคะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัฏฐมุทรังอิวะคัพภินียา จินจายะทุถะวะจะนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปะละ ปัญญาปทีปชาลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะทมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุทัฏฐหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมัคคะละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทถวานิ โมกขังทุสุขังอคิคะเมยะนะโรสปัญโย มหากรุณา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินาง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัฒโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโน สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเน ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพ พุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิบสี่ ปัตติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสถิงกะโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานปติอุป อุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชา เยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นินยานิกัง ธัมมวรัง ปกิ ปติจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรัง สตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑทิงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารัง ปะเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะอัตระ ชังนิจจังรักขันติปุตตะถะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยโยชนาคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญักสัมภทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตา ปัญเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลก และทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สวดจบเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที